สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่ม 5 จากวิชา Deep Learning นะครับ จะมาอธิบายเรื่องสิ่งที่พวกเราทำในวิชานะครับ ตัวงานที่เราทำเนี่ยจะเป็น Mobile Application นะครับ ชื่อว่า Who is that doggy เป็นแอปพลิเคชันสำหรับแยกสุนัขนะครับ 3 สายพันธุ์นะครับจากภาพเนี่ยหลายๆ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยก็อาจจะดูว่าเอ๊ะทำไมสุนัข 3 สายพันธุ์ นี่มันสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า ทำไมมันคล้ายกันเหลือเกินนะครับ จริงๆ แล้วภาพทั้ง 3 ภาพเนี่ยเป็นสุนัขคนละสายพันธุ์กันนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Siberian Husky Alaskan Malamute แล้วก็ Shiba Inu นะครับ เนื่องจากพวกเราเนี่ยเห็นว่า 3 สายพันธุ์เนี้มันคล้ายกันมาก ถ้าเราได้ออกไปข้างนอกอาจจะอยากสมมุติว่าเราอาจจะอยากซื้อสุนัขสักสายพันธุ์หนึ่งอาจจะอยากเลี้ยง Siberian Husky ก็เลยไปติดต่อร้านค้า แต่เราจะมั่นใจได้ไงว่า สุดท้ายแล้วสุนัขที่เราได้มาเนี่ยเป็นสายพันธุ์นั้นจริงๆ เนื่องจากเราแยกด้วยตาไม่ออกนะครับ กลุ่มเราก็เลยทำการใช้ image classification นะครับในการจำแนกออกทั้ง 3 สายพันธุ์นี้ออกจากการผ่านทางรูปภาพนะครับ ซึ่งตัวโมเดลที่เราใช้เนี่ยมี accuracy ที่สูงถึง 91%เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปเนี่ยเราจะมาทำการ demo ตัวแอปพลิเคชันของเราให้ดูกันนะครับว่าแอปของเราเนี่ยทำงานยังไง ครับ และนี่ก็จะเป็นส่วนของ demo ของตัวแอปพลิเคชันที่ทางกลุ่มเราได้จัดทำขึ้นนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการแยกพันธุ์สุนัขที่ได้กล่าวไปทั้ง 3 สายพันธุ์นะครับ ก็คือตัว Alaskan Malamute Shiba Inu แล้วก็ Siberian Husky นะครับ ตัวแอปของเราเนี่ยจะสามารถใช้ได้กับทั้งอัปโหลดภาพเข้าไปก็ได้ หรือว่าเราจะถ่ายภาพณขณะนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเรากดมาที่ถ่ายภาพนะครับ มันก็จะทำการเปิดตัวกล้องนะครับ พอดีว่าของผมเป็นตัว emulator นะครับ ก็สมมติเราอาจจะถ่ายภาพน้องหมาตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ่ายปุ๊บ แล้วพอเรากดตกลงเนี่ย มันก็จะส่งภาพไป predict นะครับ ในที่นี้ผมจะไม่ถ่ายแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว emulator นะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของอัปโหลดนะครับ ก็คือเราสามารถจะอัปโหลดภาพจากในเครื่องเนี่ยเข้าไปได้ อย่างผมมีรูปเตรียมไว้อยู่ประมาณ 6 รูปนะครับ อย่างสมมติว่าเราจะกดรูปแรกปุ๊บ ก็จะส่งไป predict ผ่านทางตัวAPI นะครับ แล้วก็ผลที่ได้ออกมาก็จะระบุว่าเป็นน้องหมาสายพันธุ์ไหนนะครับ หน้าแสดงผลก็จะโชว์รูปน้องหมา โชว์ชื่อสายพันธุ์ แล้วก็มีinfo เล็กน้อยนะครับว่าหมาสายพันธุ์นี้เป็นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองของตัวสายพันธุ์อื่นดูนะครับอ่ะก็มาลามิวก็จะประมาณนี้ แล้วก็ชิบะอินุนะครับชิบะอินุก็จะประมาณนี้ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอปของทางกลุ่มเรานะครับ ขอบคุณครับ